เมืองโบราณที่มีนามว่าศรีเทพ เป็นเมืองรูปวงกลมคู่แฝด ที่มีหลักฐานการตั้งถิ่นฐานของผู้คนในแต่ละระดับวัฒนธรรมและเทคโนโลยีมาตั้งแต่ สามพัน ปี หรือ ห้าร้อย ปีก่อนพุทธศตวรรษ มาจนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบเก้า พัฒนาการจากยุคหินมาสู่ยุคเหล็ก เข้าสู่ชุมชนใหญ่ในวัฒนธรรมแบบอินเดีย พัฒนาขึ้นมาเป็นเมืองและกลุ่มรัฐเริ่มแรกในวัฒนธรรมทวารวดี รัฐและอาณาจักรในวัฒนธรรมเจนละและขอมตามลำดับ เมืองศรีเทพตั้งอยู่ในเขตตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดเพชรบูรณ์ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ตั้งอยู่บนลุ่มแม่น้ำป่าสัก เมืองโบราณคู่แฝดนี้ มีคูน้ำและกำแพงเชิงเทินล้อมรอบ ที่ขุดดินจากคูน้ำขึ้นมาทำเป็นกำแพงดิน มีช่องประตูอยู่ สิบสาม ช่อง เมืองในเป็นเมืองยุคแรก เมืองนอกเป็นเมืองที่ขยายตัวในยุคหลัง จึงมีร่องรอยของการเสริมปราการด้านบนด้วยศิลาแลงเช่นเดียวกับเมืองในวัฒนธรรมขอมทั่วไป
โบราณสถานที่พบในเมืองศรีเทพ หนึ่ง โบราณสถานเขาคลังใน โบราณสถานเขาคลังใน เป็นศาสนสถานสำคัญประจำเมือง สันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยแรกสร้างเมืองในราวพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ประกอบด้วยวิหารขนาดใหญ่ ปัจจุบันเหลือแต่ส่วนฐาน ซึ่งมีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนาด ยี่สิบแปดคูณสี่สิบสี่ เมตร สูงประมาณ สิบสอง เมตร ก่อด้วยศิลาแลง หันหน้าไปทางด้านทิศตะวันออก ด้านหน้ามีบันไดทางขึ้นสู่ลานชั้นบน ซึ่งปัจจุบันยังเหลือร่องรอยปูนฉาบเป็นพื้น โดยรอบฐานอาคารฉาบปูนและประดับลวดลายปูนปั้น ลวดลายชั้นล่างสุดเป็นแถวของลายก้านขด มีรูปคนแคระและรูปช้างประดับเรียงเป็นแถว รูปคนแคระที่ประดับอยู่นี้เป็นคนแคระที่มีหัวเป็นคนและเป็นสัตว์ต่างๆ ประติมากรรมปูนปั้นแบบนี้ปรากฏที่โบราณสถานหลายแห่งในสมัยทวารวดี เช่น โบราณสถานวัดโขลงสุวรรณคีรี เมืองคูบัว จังหวัดราชบุรี โบราณสถานวัดนครโกษา จังหวัดลพบุรี โบราณสถานที่เมืองโบราณโคกไม้เดน จังหวัดนครสวรรค์ โบราณสถานที่เมืองอู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรี และโบราณสถานที่เจดีย์จุลประโทน เมืองนครปฐม
สอง ปรางค์สองพี่น้อง เป็นศาสนสถานขนาดใหญ่ในกลุ่มศาสนสถานกลางเมือง เช่นเดียวกับโบราณสถานเขาคลังใน สร้างขึ้นเนื่องในศาสนาฮินดู ในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เป็นโบราณสถานที่มีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบเขมร ชื่อปรางค์สองพี่น้อง เป็นชื่อที่ชาวบ้านเรียกเช่นเดียวกัน เนื่องจากพบว่ามีปรางค์สององค์ตั้งอยู่เคียงกัน องค์หนึ่งใหญ่ องค์หนึ่งเล็ก จึงเรียกว่าปรางค์สองพี่น้อง
สาม ปรางค์ศรีเทพ เทวาลัยในศาสนาฮินดู มีรูปแบบเป็นศาสนสถานแบบเขมรโบราณ ประกอบด้วยปราสาทอิฐบนฐานศิลาแลง มีมุขทั้งสี่ด้าน ส่วนเรือนธาตุและเครื่องบนก่อด้วยอิฐที่ฝนขัดจนเรียบสนิทและไม่สอปูน ความสูงขององค์ปรางค์หรือปราสาทเท่าที่เหลืออยู่ราว สิบสาม เมตร หันหน้าไปทางทิศตะวันตก สันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด
สี่ โบราณสถานเขาคลังนอก ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของเมืองศรีเทพ ห่างออกมาประมาณ สอง กิโลเมตร ในพื้นที่บ้านสะปรือ ตำบลศรีเทพ อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ แต่เดิมโบราณสถานแห่งนี้มีลักษณะเป็นเนินดินขนาดใหญ่ มีต้นไม้ปกคลุมอยู่ทั่วไป อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพ ได้ดำเนินการขุดค้นโบราณสถานแห่งนี้ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งพบว่าเป็นสถูปเจดีย์ขนาดใหญ่ที่สุดในวัฒนธรรมทวารวดี และมีสภาพของฐานที่สมบูรณ์ที่สุด จึงเป็นโบราณสถานที่มีความสำคัญมากแห่งหนึ่งของประเทศไทย โบราณวัตถุที่พบในเมืองศรีเทพ หนึ่ง เป็นแหล่งฝังศพของชุมชนก่อนประวัติศาสตร์ ในยุค สองพันห้าร้อย ถึง สองพัน ปี จำนวนไม่น้อยกว่า สามสิบ ชุมชน ในหลุมศพก็มีลูกปัด มีความเชื่อว่าลูกปัดในหลุมศพนี้จะเอาไว้ใช้ในโลกหน้า สอง รูปสลักแห่งพระพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์ แห่งลัทธิมหายาน ทั้ง สิบเอ็ด รูป ได้ถูกกระเทาะเอาเฉพาะส่วนใบหน้าและพระกรออกไป สาม ธรรมจักร แบบนิกายเถรวาท จัดแสดงกลางแจ้งอยู่ที่หน้าเขาคลังใน สี่ ฐานของมหาสถูปเขาคลังนอก พบรูปประติมากรรม พระพุทธรูปประทับยืน ปางวิตกมุทรา หรือปางแสดงธรรมสองพระหัตถ์ สลักขึ้นจากหินชีตอินเดียสีเขียวอ่อน ขนาดสูง ห้าสิบเจ็ด เซนติเมตร กว้าง สิบหก เซนติเมตร ห้า พระพุทธรูปและพระโพธิสัตว์ จากการขุดแต่งโบราณสถานเขาคลังใน และโบราณสถานหลายแห่งในเมืองศรีเทพ ศรีสถูปสถิตตั้งเป็นศรี ศรีเทพทวารวดีหนึ่งได้ ศรีสัชเรศคีรีเรืองโรจน์ ศรีแห่งพุทธพราหมณ์ไว้ประวัติด้าวแดนเกษม